สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ วิธีรับมือนะคะ กับคนไบโพล่ากับคนเจ้าอารมณ์อย่างเงี้ยนะคะ หัวเสียหัวเหวี่ยงบ่อยๆ อย่างเงี้ยเราจะต้องทำอย่างไรดี คือจริงๆ อันเนี้ยเราพูดกันในฐานะคนปฏิบัติเลยนะ จริงๆอ่ะวิธีอ่ะมันไม่มีแบบเทคนิคตายตัวหรอกนะคะ แต่มันขึ้นนะคะแต่สิ่งที่จะแนะนำเนี่ยคือวิธีสร้างอุปกรณ์เพื่อที่เราจะได้มีอุปกรณ์ไว้รับมือหน้างานมากกว่า เพราะหน้างานเนี่ยนะคะมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความอดทน ซึ่งก็ต้องอาศัยการฝึกมาฝึกการอดทนนะคะ สองนะคะฝึกตัวสตินะคะ ซึ่งณหน้างานเนี่ยนะคะมัน control ไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้เราจะพยายาม control ถึงแม้เราจะพยายามดึงสติออกมานะคะ แต่ว่าเราฝึกมาแค่ไหนอ่ะมันก็จะปรากฏมาแค่นั้น3คือตัวปัญญานะคะ ปัญญาว่า เราจะเท่าทันตัวอารมณ์ที่มันกำลังกระทบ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 นะคะ เดี๋ยวเขาก็ปั้งคำนี้ปั้งคำนี้ปั้งคำนี้อย่างเงี้ยนะคะ เราทันผัสสะหรือเปล่านะคะ ถ้านะคะไม่ได้ฝึกมานะคะ รับรองเลยนะคะทั้งขันติความอดทนทั้งตัวสติกำลังสติทั้งกำลังปัญญา เราจะอ่อนแอปวกเปียกมาก เมื่ออ่อนแอปวกเปียกคือทำอะไรนะคะ สุดท้ายก็คือฟาดกลับนะคะ ฟาดกลับ นะคะอ่ะต่อให้อ่ะสมมุติว่ายังดีหน่อยนะคะ ถูกฝึกมาดีหน่อย อดทนได้ไม่ฟาดกลับโอ้โหอดทนแบบว่าข้างในมันจะระเบิดไม่ฟาดกลับอ่ะอันนี้ก็ยังดีนะคะ แต่มาระเบิดแต่ข้างในมาร้องไห้มาเครียดมานอนไม่หลับนะคะ มาเป็นซึมเศร้ามาเป็นอะไรมาเป็นแพนิคอ่ะอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่านะคะ ถือว่ายังไงอ่ะก็อัน3ตัวนี้ก็ยังอ่อนแออยู่ดีนะทั้งขันติทั้งความอดทนสติปัญญานะคะ ก็ยังอ่อนแออยู่ดีแต่ถ้าเกิดแบบผู้ปฏิบัติที่ปฏิบัติมาดีพอสมควร เรายังไม่ต้องพูดถึงอริยบุคคลนะอริยบุคคลนั่นท่านพ้นแล้วท่านทำได้ดีมากๆเลยอะไรเงี้ย นะคะ ท่านก็จะแบบไม่ได้เครียดมากต่อให้พระโสดาบันอาจจะมียังคิดอยู่เล็กๆน้อยๆยังไม่สบายใจยังอะไรต่างๆนานาแต่ว่าโอเคไม่เคืองแค้นนะคะแล้วก็ไม่ได้ซึมเศร้า ที่แบบทำร้ายตัวเองเบียดเบียนตัวเองคือท่านจะมีปัญญารักษาใจที่จะไม่ให้ใจของท่านที่จะไม่ให้ใจของท่านผลิตพฤติกรรมที่ไปก้าวร้าวกลับกับคนอื่น เวลาที่ถูกทำร้ายหรือนะคะ มีปัญญารักษาใจที่จะไม่ให้ใจผลิตนะคะพฤติกรรมหรือกรรมที่ทำร้ายหรือเบียดเบียนตนเองเช่นการแบบยังไงอะแพนิคซึมเศร้าหรืออะไรต่างๆนานาแบบนี้แต่ถ้าเกิดแบบยังไงอะนะคะ ถ้าเกิดมันเป็นแบบสารเคมีในสมองหลังที่เป็นเขาเรียกว่าขันมันได้รับการตกแต่งกรรมมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องคือพี่มินก็ไม่เข้าใจภาวะเนาะก็ต้อง เคส by เคสไปอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าพอโสดาบันยังเป็นแพนิคยังเป็นซึมเศร้าอะไรหรือเปล่านะคะอันนี้ถ้าเกิดแบบเป็นซึมเศร้าที่เกิดจากเป็นภาวะที่คือทุกอย่างมันมาจากจิตทั้งนั้นแหละนะคะสมองมันจำพฤติกรรมของจิตไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเหมือนกับว่าถูกกรรมมันปรุงแต่งให้สมองทำงานแบบนี้อัตโนมัติมันดีเทค อะไรต่างๆได้เร็วแล้วมันเกิดปฏิกิริยาที่แบบ ไวตื่นเต้นหวาดกลัวไวอะไรเงี้ยอันนี้ก็ ต้องลองไป ถาม ผู้รู้ <laughs> นะคะอันนี้แต่อันนี้เรากำลังมาพูดถึงเอาแบบ general ทั่วไปอย่างพวกเราก็แล้วกันนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนะคะเอาเป็นว่านะคะเรานะคะก็นะคะต้องพยายามนะคะสร้างนะคะ3ตัวเนี้ยขันตินะคะอดทนสติปัญญามาตั้งแต่ก่อนที่มันยังไม่ได้โกรธนะคะเราไม่รู้หรอกว่าเราแพลนไม่ได้หรอกว่ามันจะโกรธเมื่อไหร่มันจะมีเรื่องที่ทำให้เราโกรธเมื่อไหร่ไม่โกรธต่อสิ่งที่น่าโกรธเนี่ยตรงเนี้ยคำว่าไม่โกรธต่อสิ่งที่น่าโกรธเนี่ยไม่ใช่ไปห้ามเอาหน้างานนะคะโอเคแหละมันจะต้องพยายามห้ามตอนหน้างานด้วยนะคะตอนหน้างานมีอุปกรณ์อะไรที่เป็นธรรมะเนี่ยเอามาใช้ให้หมดนะคะแต่เรียกใช้ได้ขนาดไหนไม่รู้ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่สั่งสมมานะคะก็ เหมือนกับเสด็จพ่อองค์เพชรที่ท่านสอนไว้นะคะสติในสต็อกอ่ะเก็บแต้มเยอะๆนะคะสติในสต็อก ขันติในสต็อกปัญญาในสต็อกเก็บแต้มไว้เยอะๆก็เจริญสติทั้งวี่ทั้งวันไปเลยเนี่ยนะคะคิดได้เมื่อไหร่อย่าทิ้งการเจริญสติอย่า ผัดวันประกันพรุ่งกับการเจริญสติอย่าผัดวันประกันพรุ่งกับการปฏิบัติธรรมกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเดี๋ยวไปนั่งสมาธิเดี๋ยวพักก่อนพอถึงบ้านก็เดี๋ยวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวอาบน้ำก็นอนก่อนเดี๋ยวตื่นมาพรุ่งนี้เช้าขี้เกียจไปหมดนะคะเหนื่อยล้ากับทางโลกโลกไปหมดไม่มีแรงใจที่จะปฏิบัติธรรมเนี่ยแบบเนี้ยนะคะก็จึงทำให้ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมหน้างานเวลาเราเจอสิ่งกระทบเนี่ยเจอสิ่งที่ไม่พอใจเจอคนโกรธเจอคนเหวี่ยงใส่ เจอคนไบโพล่าอารมณ์แปรปรวนเราจึงรับไม่ได้นะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะในบางครั้งเนาะถ้าพี่มิ้นการถ้าเนาะถ้าการปฏิบัติดีเราก็อาจจะแบบบางทีเรายังมองได้แบบเมตตาว่าขำเลยนะว่าเขามาให้เราทดสอบเราตัวเราเองละเขามาให้เราขัดเกลาอีกละเขามาให้เราเพิ่มตบะเพิ่มวิริยะเพิ่มขันติเพิ่มสติสมาธิอีกแล้วอะไรเงี้ยเอาบางทีมองได้แต่บางครั้งก็ไม่ไหวเหมือนกันนะสำหรับพี่มิ้นนะบางครั้งก็ไม่ไหวเหมือนกันแบบขอแยกย้ายกันก่อนนะคะขอไปเราก็ต้องรักษาใจเราเองเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ขอก่อนขอเบรกก่อนอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า ไม่โกรธไม่แค้นไม่อะไรนะคะคือทุกๆอย่างเราก็ต้องใช้เป็นครูเนาะ ไม่ต้องเก็บจำอารมณ์ที่ถูกฟาดฟันมาเก็บมาทำร้ายตัวเองต่อมาแค้นเขาต่อมาโกรธต่อมาจำต่อว่าเฮ้ยคนนี้แบบแย่อะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยนะคะคนไหนที่ให้โอกาสได้ให้โอกาสแต่คนไหนที่เขาไม่ได้ฝึกอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่ได้ฝึกหรือฝึกเท่าไหร่เขาก็เหมือนกับยังไงอ่ะเขาหนาแน่นอ่ะไปด้วยกิเลสอะไรเงี้ยเราก็ต้องออกห่างเราก็ต้องแบบมันก็ต้องแยกย้ายเนาะเพราะว่าเราเองเราก็ต้องแบบยังไงรักษาใจนะคะถนอม ใจเราเองเหมือนกันนะคะบางทีแบบเราก็แบบมีภาวะ เจ็บป่วยอะไรต่างๆนานาที่เราก็ต้องแบบมีธาตุขันธ์ที่ลำบากของเราในการอดทนหรือว่าต้องใช้สติสมาธิค่อนข้างสูงในการดูแลตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะมันก็เนาะเราก็ต้องแบบพาใจตัวเองหลีกเลี่ยง นะคะจากสิ่งที่เราให้สุขภาพเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีบางคนเป็นโรคทางสมองมันก็สัมพันธ์กับจิตเนาะจิตมันสะเทือนปุ๊บสมองมันก็ลิงก์ตามไปด้วยอะไรแบบเนี้ยมันก็เหนื่อยล้ามันก็มีแบบจุกจิกมันก็แบบขมวดอะนะคะมันก็รู้สึกเลยเส้นเลือดมันขมวดอะไรแบบเนี้ยนะตรงเนี้ยนะคะเราก็ต้องดูแลเราต้องรู้จักศักยภาพของตนเองนะคะไม่ไหวบอกไม่ไหวไม่ไหวก็รู้ว่าไม่ไหวไม่ต้องไปฝืนทนฝึกขัดเกลากับคนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยเราก็ต้องรู้ศักยภาพของตัวเองแล้วก็ตรงไปตรงมาไม่ไหวบอกไม่ไหวไม่ต้องรักษาหน้าเฮ้ยเดี๋ยวเขาคิดว่าเราไม่มีธรรมนี่ไงเรามีธรรมเราจึงรู้ว่าธรรมละเราอยู่แค่ไหนนะคะธรรมะคือความซื่อตรงคือธรรมชาตินะคะดังนั้นเนี่ยก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ขออนุโมทนาสาธุกับการปฏิบัติของทุกๆท่านนะคะพี่มิ้นก็ไม่ใช่ผู้รู้อะไรเนาะแต่เป็น แต่ก็มีประสบการณ์ในการปฏิบัติเราปฏิบัติมาถ้าเกิดปฏิบัติวิปัสสนาก็เริ่มปฏิบัติมาก็นานนะก็นานก็ตั้งแต่ปี47นะคะแต่ว่าอย่าไปมองว่ามันนาน <laughs> อย่าไปมองว่ามันนานแล้วมันจะแปลว่าดีนะคะเรากระท่อนกระแท่นนะเรากระท่อนกระแท่น ปฏิบัติยากนะคะปฏิบัติยากนะคะ แต่ว่าเราก็ได้รับผลลัพธ์ที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขขึ้นกับการมาปฏิบัติสายวิปัสสนากรรมฐานโดยมีเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวามานำทางให้เราไปเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะที่วัดพระทันตะก็ไปได้เลยนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ไหนก็ได้เก่งทุกองค์นะคะไปได้เลยนะคะอันนี้ก็แนะนำกันในสถานที่ที่พี่มิ้นเคยไปเนาะเรามีประสบการณ์ที่นี่เราจึงแนะนำที่นี่นะคะก็ ไปกันได้นะคะก็อนุโมทนาสาธุนะคะและใครอยากจะสนับสนุนพี่มิ้นเนาะก็บูชาน้ำมันปู่ได้น้ำมันปู่ดีมากๆนะคะอยากให้ทากันนะคะทาตอนออกก่อนออกกำลังกายจะช่วยเร่งเบิร์นนะคะทาแบบตอนที่แน่นๆอาหารไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบทาไปเนี่ยก็เข้าห้องน้ำเลยนะคะหรือแบบลมก็แบบยังไงอะตดปุ๊บปุ๊บปาดปุ๊บปาดเลยแบบว่าคือแบบว่าให้เพราะว่าบางคนแบบมันอาหารไม่ย่อยแล้วมันจะไม่เลอไม่ตดอะไรเงี้ยจะแน่นจะทรมานมากนะคะแล้วก็ปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ปวดไมเกรนเนี่ยแบบช่วยบรรเทาได้นะคะสูตรที่ปู่ให้พี่มินไว้สมุนไพรอะไรต่างๆนานาที่มาผสมกันมันมีแบบกระบวนการอยู่เนาะนั่นแหละนะคะ ก็คือดีมากๆนะคะแล้วก็ในตัวสมุนไพรเองก็ดีมากๆและแถมอย่างอธิษฐานจิตของปู่นะคะปู่ศรีสุโธแล้วก็พ่อปู่ผู้ชงนะคะที่ท่านมาเมตตาให้นิมิตพี่มิ้นไว้อะไรเงี้ยก็แบบทั้งเรื่องของความเชื่อแล้วก็ตัวสมุนไพรเราก็ดีด้วยก็แนะนำนะคะเอาอุดหนุนกันได้นะคะแล้วก็ใครอยากจะมีพลังงานอัญมณีที่ดีๆนะคะที่มาจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวาและเหล่าคณะสัมมาเทวดานะคะที่ท่านอธิษฐานจิตไว้ให้มีพลังงานดีๆก็มาบูชากันได้นะคะเอาพลังงานดีๆไว้มาปฏิบัติร่วมกับเราด้วยทุกอย่างมันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเส้นทางของคนที่เป็นสายเทพก็ต้องเกื้อกูลกันกับเทพเนาะ ท่านทรัพย์ส่วนหนึ่งก็จะท่านก็จะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะฝากบูชาด้วยกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะจะองค์เล็กองค์น้อยก่อนได้โชคลาภใหญ่ๆแล้วก็ค่อยมาบูชาองค์ใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนก็จะทำแบบเนี้ยนะคะเขาก็ เอาไปบูชาองค์เล็กองค์น้อยแล้วแบบเพิ่มพูนโชคลาภขึ้นมาเขาก็กลับมาบูชาองค์ใหญ่นะคะก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ